ในครั้งพุทธกาลก็มีเด้ เมียมีชู้เนาะ เลยฆ่าผัว ซุมื้อนี้ก็หลายเด้พวกเมียมีชู้แล้วไปฆ่าผัว
อืม
เป็นข่าวอยู่
อยากเอาผู้ใหม่
ย่านผัวจับได้วางแผนฆ่าผัว เจ้าของจะได้อยู่นำชู้ดนๆ
ย่าน
ผัวจะได้บ่เห็นผัวบ่ฮู้ว่าเมียมีชู้ดอก
เจ้าของ
ฮักเมียแฮงเด้ฮอดแต่ละมื้อไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เมียอยู่บ้านทำท่าไปส่งลูกเรียนก็แค่ไปหาผัว ไปหาชู้ จั่งซั้นเด้ ผัวก็เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกอยู่นา อยู่ไปอยู่มาก็วางแผนฆ่า บัดผัวสิตายก็วางแผนฆ่าก็เอายาใส่ข้าวให้กินเด้ บ่ได้ใส่แบบให้กินตายบาดเดียวได้ให้ตายทีละน้อยทีละน้อยใส่ทีละน้อยจะป่วย
ตายเพิ่นทง
ตายก่อนลง ผัวตายไปขึ้นฮอดเมียแน่ห่วงเมียโอ้บักกูตายนี่เมียกูอยู่จังได๋ บัดเมียก็ฟ้าวตายแน่ๆก็จะได้อยู่นำสู้ <laughs> ผัวว่าถ้ากูตายนี่เมียก็อยู่จังไดลูกจะอยู่จังไดแม่นบ่ ห่วง ตายไปเป็นผีสัมภเวสีล่องไปล่องมาอยู่หั่นล่ะ เมียก็เลี้ยงหมาบัด หมาก็เจ้าของนั่นล่ะเลี้ยง หมาเจ้าของตายแล้วก็เมียก็เลี้ยงแทนนั่นบ่ มันมีลูกบัดนี้เจ้าของก็เลยไปหมดไปเกิดเป็นหมา เกิดเป็นหมาบัด ตอนยังน้อยก็หมาน้อยก็เมียก็ฮักอยู่ธรรมดาแม่นบ่
ย้ายมาขาวลงที่
มันก็เล่นนำอยู่หั่นละ หมาตัวนั้นก็ฮู้ว่าเป็นเมียอยู่ แต่ผู้เมียบ่ฮู้ว่าหมาน่ะเป็นผัวบัด ไปไสก็แล่นนำก้นแหล้วบัด นำ เขาก็เลยแซวว่าโอ้ยชาติก่อนคือสิเป็นผัวเจ้าเนาะแล่นนำก้นไปไสก็ไปนำ คิดไปคิดมาก็ ผู้ใดก็แซวจังซี่ดูเขาดูเขาก็รำคาญหมาเอาหมาไปฆ่าบัด เอาเสือกผูกคอ เอาก้อนหินมัดใส่คอแล้วก็ถีบลงน้ำ จมลงไปในน้ำตายขึ้นฮอดเมียห่วงเมียอยู่ กลับมา มาล่องลอยอยู่ในหันหาหม่องเกิดไปเกิดเป็นไก่อยู่ในเฮือนนั่นล่ะบัดนี้ เกิดเป็นไก่ อย่าเข้าใจว่าไก่เจ้าของเลี้ยง
มีพ่อแม่
อันนี้ก็ผัวก็มาเกิดเป็นไก่ต่อมันใหญ่ขึ้นมาก็ไก่นี่ก็ไก่ผู้เนาะ เห็นเมียมาก็แล่นต้อนบัดนี้ เขาก็แซวคือกันล่ะ พอมันใหญ่มาพอกินเนี่ยก็ ถอนขนใส่คอก็มีดปาด แกงกินแกงกินผัว ฮู้ว่าเป็นผัวบ่ ฮะ บ่ฮู้นี่เนาะ
โอ้โห
ระวังให้ดีเด้ พระพุทธเจ้าถึงบอกให้ติดให้เกาะ ให้เกาะบุญ อย่าไปห่วงไฮ่ห่วงนา อย่าไปห่วง ลูกหลานอย่าไปห่วงชาติตระกูล คิดถึงกุศลโอ้เฮาได้เฮ็ดบุญไว้ เฮ็ดกุศลไว้บุญนี่พาไปเกิดสวรรค์ ลูกก็สิตายผัวก็สิตาย ทรัพย์สมบัติต่างๆก็จะเปลี่ยนมือคือเก่า อีก10รุ่น20รุ่นข้างหน้านี่มันจะเป็นที่ของลูกหลานเฮาบ่เอาคิดเบิ่งเอา ฮะ
มันเป็นทีเลย
นั่นแหละบ่ซั่นว่าบ่ควรสิห่วงได้แม่นบ่
โอ้ยบ่ห่วง
แต่ว่าที่ดินแบบนี้มันก็ดีอย่างนึงเฮาบริจาคให้วัดแล้ว ตายไปสักรุ่นก็เป็นวัดไป
ครับ
มันบ่เปลี่ยนมือเด้ บ่ได้เปลี่ยนเป็นของเจ้านั้นเจ้านี้เพราะมันขึ้นทะเบียนเป็นของวัด เฮ็ดเรื่องเป็นของวัด อาจารย์ตายก็ตามพระยาภาตายก็ตาม ก็เป็นวัดอยู่หั่นล่ะ
เป็นวัดอยู่หั่น
รุ่นต่อรุ่นมรดกมรดกบุญ มรดกธรรม
อันใดเป็นของวัดเบิด
บ่คือมรดกลูกหลานเด้เปลี่ยนมือเด้มรดก
อันนั้นมันเบิดเปลี่ยนเลย
อันนี้ มรดกธรรม มรดกศาสนา อยู่ได้โดน อยู่ได้ตลอด เพราะนั้นอย่าไปห่วงมันนะเดี๋ยวจะมาเกิดเป็นดวงจอน้อยเด้
อะไรห่วง
พอมาเกิดเป็นไก่เนาะ เมียก็มาฆ่าไก่กินบัดนี้ ล่องไปล่องมาบัดนี้ เมียก็เริ่มเอาสู่มาอยู่เฮือนน่ะเด้บัดนี้ ก็เลยได้ลูก ในลูกเจ้าของอะนะมาเกิดเป็นลูกสู้ได้บัดนี้ เป็นลูกท้องเมียเจ้าของอะล่ะ แล้วก็เป็นลูกสู้ สู้มาอยู่เฮือนล่ะเด้ ผัวตายโดนแล้วก็มันก็ต้องเอาผัวใหม่เนาะมาอยู่เฮือนเนาะ <laughs> มีบ่อยู่ในแถวบ้านให้ มีหลายคน
<laughs>
ผัวตายแล้วบ่โดน
ตาย
เอาผัวมาใหม่ บัดผัวผู้ตายไปมันห่วงเมียเด้ เลาะไปเลาะมามาเกิดเป็นลูกเมียนั่นแหละลูกสู้ พอมาเกิด ระลึกชาติได้บัดเกิดระลึกได้ว่าโอ้ มาเกิดเป็นลูกของแม่นี่ บัดแท้ชาติก่อนเคยเป็นเมียขาเฮาสองสามชาติล่ะ ขาเฮาต้องสอดชาติเป็นผัว ขาเฮาชาติเป็นหมาขาเฮาชาติเป็นไก่ขามาสามชาติ เครียดแนวนี้ เป็นเด็กน้อยบ่กินนมแม่ได้ให้แก่แก่บ่อยากกิน แม่อุ้มบ่ได้ มีบ่ล่ะเด็กน้อยแม่อุ้มแล้วเครียด คือแถวบ้านเฮาก็มีอยู่ได้เนาะบางที
มี
เนี่ย มันเห็นได้มันระลึกได้แบบนี้ได้มันจะเป็นจังซั่น ปกติลูกกับแม่มันสิถือกันแม่นบ่ นี่ลูกกับแม่บ่ถือกันบัดเครียดให้กันเลย ให้แม่อุ้มบ่ได้ปู่ย่ามาอุ้มละดี ปู่ย่าได้เลี้ยงบัดนี้ ปู่ย่าได้เลี้ยง
ออกมาขาลูกอ่อนลูก
ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เลย ยังระลึกชาติได้เลยเว้าให้ปู่ฟัง บอกว่าเครียดให้แม่หลายบัด สั่งพอมันเป็นสู้ แต่กับปากบ่ได้มันเป็นเด็กน้อย ก็เลยเว้าให้ปู่ฟัง ปู่ก็เชื่อบ่เชื่อก็บ่ฮู้ปู่ก็ให้น้ำตาไหลแม่นอีหลีเลย ใหญ่มาอายุ7 ปีเลยขอปู่บวชดีกว่าว่าซั่น ก็เลยไปบวชก็เลยให้บวชในพระไตรปิฎก บำเพ็ญภาวนาเห็นทุกข์หลาย ทุกข์ว่าเฮาเกิดมาหักคนเฮาหักหลายนี่เฮ็ดให้เฮาทุกข์ที่สุด แม่นบ่นี่พ่อผ้า
ครับ
คนเฮาทุกข์ย้อนคนหักเด้ แม่นบ่ เฮาหักลูกเฮาหักหลาน ถ้าลูกหลานเฮาเฮ็ดบ่ดีขึ้นมาเฮาทุกข์ ถ้าลูกผู้อื่นหลานผู้อื่นเฮาบ่ได้หักเฮ็ดบ่ดีมาเฮาก็บ่ได้ทุกข์นำเด้แม่นบ่ พิจารณาได้บัดนี้เมื่อรู้ว่ามันเป็นทุกข์หาทางหนีเฮ็ดจะได้จะหนีได้โอ้พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้แล้วหนทางหนี บ่ให้ยึดมั่นบ่ให้ถือมั่น บ่มีเฮาบ่มีของของเฮา อันนี้มันมายึดว่าเป็นของของเฮาอยู่ เมียของเฮาเมียของเฮาอยู่แล้วมาเกาะเกิดน้ำสามศาสตร์สี่ศาสตร์ มันของเฮาอยู่ มันเกาะเกิดเนี่ยเนาะเป็นของเฮานี่ ภาวนาก็เลยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เด้ เป็นพระอรหันต์ได้บัดนี้ ก่อนจะมาเป็นพระอรหันต์เห็นบอกเกิดเป็นทั้งหมาเกิดเป็นทั้งไก่ มันเกิดหลายแนวเลยเฮาก็คือเกิดคือกันเกิดหลายหลายแนว บางเทื่อก็งูนะเป็นบางเทื่อก็เป็นน้องเจ้าของ เป็นน้องเป็นนุ่งเจ้าของเป็นอ้าย ตายแหละไปเกิดแนวนั้น ห่วงให้ห่วงหน้าโอ้ยเฮาตายก่อนน้องเป็นอ้าย ห่วงทีห่วงทางมาเกิดเป็นงู เห็นน้องมากก็เลยมาหาน้องไปเห็นเป็นงู ค้อนเหมาะหัวซะ ไม่พามีน้องบ่ <laughs> ไม่ค้อนเหมาะหัวน้องบ่จัก ฉะนั้นให้คิดถึงบุญกุศลเด้อ อย่าไปห่วงหันห่วงนี้ เดี๋ยวจะเป็นดวงมาจอหน่อใหม่เด้ จอหน่อใหม่เฮ็ดจังไดล่ะ มันห่วงมันผูกพัน นอนแต่ละคืนก่อนนอน คิดถึงว่ามื้ออื่นนี่จะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลจุดนี้จุดนี้จุดนี้ จิตเฮาก็คิดก่อกุศลเรียบร้อย หนทางไปสวรรค์เฮาคิดถึงหนทางสวรรค์เฮาก็ได้สร้างไว้แล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนบัณฑิตนักปราชญ์ ระลึกถึงบุญถึงกุศล นั่นไว้แล้ว จากนี้ไปก็ มันหมดภาระที่เฮาจะคิดถึงแล้ว อันนั้นก็เตรียมไว้แล้วอันนี้ก็เตรียมไว้แล้วอันนี้ก็พร้อมแล้วมื้ออื่นเช้าจังคิด อยู่กับพุทโธก่อนพุทโธพุทโธ บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดนี่ แม้ตายไปไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ แต่คืนนี้ ตื่นมื้อเช้ามาได้ยินข่าว บางคนก็นอนตื่นมื้อเช้ามาได้ยินข่าวว่าตายแล้ว แข็งดึงๆ แล้วแม่นบ่ ก็มีแม่นบ่ บ่จำเป็นต้องบวช บ่ได้ป่วยเด้ ไปเบิ่งอันนั้นล่ะ เพิ่นเขย่าเขย่าเบิ่งนอนอยู่ สองผัวเมียนอนเฝ้าผัวตาย นอนเฝ้าเมียตายอยู่ข้างๆ แข็งคือดื้ออยู่ บ่ฮู้เมื่อแม่นบ่ แหม เพราะนั้นเฮาก็คิดจั่งซี้ล่ะ ให้คิดว่า ผู้ลางคนนี่บ่ได้ป่วยดอก นอนดอก ตื่นมื้อเช้ามาได้ยินข่าวว่าตายแล้วก็มี เฮาอาจจะตายคืนนี้ก็ได้ บ่แน่ เพราะฉะนั้นบุญที่เฮาเฮ็ดไว้แล้ว ถ้าเฮาตายคืนนี้ เฮาจะไปสวรรค์ดาวดึงส์นี่ล่ะ คิดโลด เขาจะบ่คิดไปถ่าเลย จองสวรรค์ชั้นใดน้อ สวรรค์ชั้นนี้ล่ะ จิตจองสวรรค์ชั้นนี้ล่ะไป แต่มันบ่ทันไปเด้ เฮาก็อยู่กับพุทโธไป พุทโธ พุทโธ หลับ ถ้าตายจังหวะคืนนั้นน่ะ ก็ไปสวรรค์ที่เฮานั่นเลย เข้าใจบ่ บ่ต้องย้าน มันตายแน่นอนล่ะ อาตมาเว้าบ่เว้าฮอดไปยาม เว้าบ่เว้าก็ตายคือเก่าเด้ เฮาบ่แน่เด้ เฮาบ่ฮู้เฮาสิตายตอนใด สิตายข้างทาง หรือสิตายหม่องใด สิตายนอน หรือสิตายหลับ หรือสิตายป่วย จั่งใดก็คิดไว้ ระลึกถึงบุญไว้ เกาะบุญไว้ นี่เป็นผู้ไม่ประมาท ประมาท ตื่นมื้อเช้ามา เอายังอยู่ เฮ็ดต่อบุญ เฮ็ดต่อ <laughs> ก็จะว่าบ่ทันตายเด้ แม่นบ่ เฮ็ดต่อแค่นั้นแหละ ต่อบุญ เติมบุญให้เจ้าของ สะสมบุญ นั่น เห็นบ่ สะสมบารมีไปเรื่อย ให้คิดจั่งซี้ซุมื้อ เข้าใจบ่ ตื่นมายังอยู่ เอ้า กูเฮ็ดต่อจั่งซี้นะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ บ่ต้องไปห่วงอิหยัง บ่ต้องห่วงไฮ่ห่วงนา ห่วงทรัพย์สมบัติ นี่ คนเฮ็ดจั่งซี้ ตายไป ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์เลย